สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ผมหนุ่มอ๊อบ ช่อง คนก้นครัว Channel ครับ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมา กิน ซุปหน่อไม้ หรือว่ายำหน่อไม้นั่นแหละครับ ยำหน่อไม้เฮา ก็สิมี วัตถุดิบ หลักๆก็คือ หน่อไม้นะครับหน่อไม้นี่ผมเอาไป ต้มหรือว่าไปอุใส่น้ำยานางแหละครับนะครับ แล้วผมก็เอาขึ้นมาพักไว้ มันก็จะ มีถั่วลิสง เห็นไหมครับ มีถั่วลิสง แบบโขกหยาบนะครับตำหยาบแล้วก็แบบแกะเปลือกเอาไว้ทะโรยหน้าครับ แล้วก็หัวหอมแดงครับ ซอย นะครับ แล้วก็ ผักนี่ จะเป็นผักที่ เอาไว้ตะโขกร่วมกันครับต้องใส่ผักน้ำ ก็จะมี อยู่ในนี้มี ผักชีฝรั่งหรือว่านี่ หอมเปรย์หรือว่าหอมเฉียวเลยนะครับผมหั่นใส่กันแล้วก็ ขาดบ่ได้ก็ใบขิง กับใบผักแพรวครับ แล้วก็มี พวกต้นหอม ผักชีต้นหอมครับผมโขก ผมซอยร่วมกันแล้วครับ ผมซอยร่วมกันแล้ว ผมหั่นร่วมกันไปแล้วนะครับ มาเอากลับมา เท หน่อไม้นี่ครับเทใส่โคก เฮ็ดส่วนผสมให้ มันเข้ากันครับ นะครับโคก ตั้งไว้นี่ก็ได้ แล้วก็เทหน่อไม้ที่อุกับน้ำยานางไว้แล้วครับเทลงไป แล้วผมก็ จะใส่พวก ถั่วลิสงโขลกหยาบกับหัวหอมแดงครับ นะครับ แล้วก็จะมีเครื่องปรุงปกติครับ เครื่องปรุงปกติกับเครื่องปรุง ในครัวแหละครับ ประเภทปลาร้าน้ำปลา ผงนัวแล้วก็ พริกผงครับ พริกผง ผมก็จะใส่ผงชูรสไปก่อนนะครับ ประมาณนึง แล้วก็ น้ำปลาร้าสองช้อนชา ก็น้ำปลา แล้วก็พริกป่น หรือว่าพริกผงนะครับ บ้านผมเอิ้นพริกผง วันนี้ก็สิโขลกให้เข้ากัน ครับ แล้วก็ใส่ผักพวกนี้ไปนะครับ ผักที่ผมหั่นไว้นะครับ น้ำมะนาว เดี๋ยวผมก็จะโขลกเข้ากันครับ นี่ครับผมก็ได้เทออกจาก ครกเลยครับหน้าตาก็เป็นซี่แหละวันนี้ผมสิโรยถั่วลิสงนะครับถั่วลิสงที่ผมแกะเปลือกไว้มันต้องกินแกมกับถั่วลิสงอยู่ แต่ว่าผมก็จะมากินกับอีกทีนึงครับเพราะว่า ใบขิงมันหอมครับ หอมมากเลย เดี๋ยวอีกคำก่อนยังแซ่บเลยพี่น้อง จำถั่วลิสงบดนะครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ แซ่บหลายพี่น้อง ผมมักเลยครับ เวลาผมเห็นนักกินที่มันถือปากแซ่บ ผมก็ยิ้ม ทั้งกินทั้งยิ้มเลยครับผม แซ่บ แซ่บหลายครับพี่น้องหอมหอมใบขิงกับผักแพรวครับ หอมมากเลยใบขิง คำเขา เนี่ย ซ้ำเก่าแล้วครับซ้ำบักนาวแป้นคือเก่าแล้วครับ เอาถั่วลิสงขึ้นมานำ กลมกล่อมแล้วก็มันถั่วลิสงแล้วก็หอมหอมใบขิงนะครับพี่น้อง ยังแซ่บนะครับพี่น้องนี่ใบขิง ใบคุณนางเลือด ผักแพรวครับ นะ ไม่เห็นเลี้ยเขาทำเอาถั่วลิสงพร้อมครับ ใส่ไป เหลือเขาทำนะพี่น้อง แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บหลายครับแซ่บหลาย ถั่วลิสงครับ คำตาสวด ลองมึงผักกาดขาวกันครับ ผักกาดขาว เดี๋ยวเขาทำอีกแล้วครับ <coughs> ถั่วลิสง แซ่บหลายครับพี่น้อง คำตาสวยเลยครับ เวลาเห็นน้ำกินที่ แซ่บแล้วก็ถึกปาก ผมก็จะกินไปยิ้มไปมีความสุขแบบนี้นะครับ เหลือเขาทำอีกจะล้ำนะครับ ใบคุณนางเลิศ ใบขิง ผักแพรว เอาถั่วลิสงครับ ครับพี่น้อง ซุปหน่อไม้ ใส่ถั่วลิสง พี่น้องซุปหน่อไม้ใส่ถั่วลิสง แล้วก็มี ใบข่า กับผักแพรวกับ ใบนางเลิศครับห่อ เหลือข้าวถ้ำครับเหลือข้าวถ้ำ สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้ามักก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมหน่อยครับนำแน่ครับ ช่องน้องใหม่ช่องคนก้นครัว Channel ครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ